อ้าว สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ช่วงเย็นนะ ดังที่พูดไป เมื่อตอน ไลฟ์เมื่อตอนกลางวันก็บอกกล่าวไปแล้วนะครับว่าเย็นนี้ในหัวข้อ ห้องน้ำแบบนี้คนในบ้านหนีเที่ยวนะครับ นะ ห้องน้ำแบบนี้คนในบ้านหนีเที่ยว ทำไมต้องเป็นห้องแบบนี้ทำไมต้องหนีเที่ยว อยากรู้ไหมครับผมอยากรู้อดใจรอแป๊บเดี๋ยว ขออีกหนึ่งนาที ขออีกหนึ่งนาที เพื่อนๆสมาชิกมากันหรือยังเอ่ยใครมาแล้วกริ้งกร้างกันหน่อยโชว์ตัวกันหน่อยครับ ผมขอแชร์ลงในห้องของผมแป๊บเดียวนะครับ อ้าวนี่มาตอนเช้า ไลฟ์ตอนนี้นะครับอืมฮึ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วรอแป๊บเดียวนะครับผมมาแล้วขอรอแป๊บเดียว รอเพื่อนเพื่อนสมาชิก อ่าเพื่อนเพื่อนสมาชิกมากันหรือยัง ถ้าไม่มาเพราะ ช่วงเย็นนี้ผมจะมีเวลานิดเดียวเองนะครับช่วงไลฟ์นี้ผมจะมีเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะฮะ จะไม่ยาวเหมือนตอนเช้า ตอนเช้านี่ก็ชั่วโมงกว่าๆโดยมากโดยปกติอะตอนกลางวันนี่ก็ประมาณชั่วโมงกว่าแต่ตอนเย็นเนี่ยแล้วแต่สถานการณ์ครับ แล้วแต่สถานการณ์ ไลฟ์ของเย็นนี้นะครับผมในหัวข้อของห้องน้ำแบบนี้คนในบ้านหนีเที่ยวนะครับ เป็นยังไงมาฟังกันเลยนะครับผมเพราะว่าชั่วโมงเรามีเวลาน้อยเนาะ ใครไม่ทันก็ไปตามดูย้อนหลังเอาก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครมาไม่ทันเนี่ยให้ไปตามดูย้อนหลังเอา ตืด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  เคยสังเกตไหมครับผมบ้านบางหลังเนี่ยจะสวยงามมากบ้านบางหลังเนี่ยสวยงามน่าอยู่ อ่า แต่คนในบ้านเนี่ยอยู่ไม่ติดบ้านครับ คนในบ้านเนี่ยอยู่แป๊บก็ต้องออกอยู่แป๊บก็ต้องออกอ่า เคยสังเกตไหมครับ ไม่ว่าจะหญิงก็ดีชายก็ดี เวลาเรามีบ้านบ้านจะสวยจะงาม แต่คนอยู่ไม่ติดบ้าน คืออยู่ไม่ติดบ้านนี่คืออยู่บ้านอยู่บ้านได้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ต้องออกไปข้างนอกนะครับหมายถึงแบบนี้นะฮะ เคยสังเกตไหมครับ อ่าผมจะไปแล้วนะจะเอาแล้วนะเพราะผมไม่รอละ ถ้าใครมาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยหัวข้อวันนี้คือห้องน้ำแบบนี้คนในบ้านหนีเที่ยวนะครับผมลักษณะของห้องน้ำแบบนี้เป็นยังไงมาฟังกันเลยนะครับ ถ้าเราเคยไปบ้านเพื่อนฝูงหรือว่าบ้านใครที่ที่เป็นเพื่อนเรานะครับเคยสังเกตไหมครับว่าห้องน้ำมีลักษณะยังไง อ่าตัวห้องน้ำอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่นอกบ้าน ถ้าเป็นเป็นบ้านรุ่นเก่านะครับถ้าเป็นบ้านรุ่นเก่านะบ้านเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วนะ ห้องน้ำเนี่ยจะแยกออกไปต่างหาก ห้องน้ำจะไม่อยู่ในบ้านนะครับบ้านสมัยเก่านะฮะห้องน้ำเนี่ยจะแยกออกไปต่างหากแต่ณสมัยปัจจุบันเนี่ยเป็นหมู่บ้านโครงการบ้านจัดสรร คือพื้นที่เขาน้อยลงนะครับเพียงแค่ห้าสิบตาราง วาเงี้ยก็ต้องเอาห้องน้ำเนี่ยต้องมารวมอยู่ในตัวบ้านนะฮะ แล้วก็ปัญหาของห้องน้ำจะมีเยอะมาก ปัญหาของห้องน้ำเนี่ยจะเยอะมาก บางบ้านเนี่ยห้องน้ำกับห้องครัวติดกันนะ บางบ้าน ก็ มีห้องน้ำอยู่ตรงกลางบ้าน ถามว่าดีไหมมันก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับบางครั้งสถานที่มันจำกัด แต่ในหัวข้อของเราวันนี้หัวข้อว่าห้องน้ำแบบนี้คนในบ้านหนีเที่ยวทำไมต้องหนีเที่ยวนะครับมาฟังกันนะครับผม ถ้าเราสังเกตนะครับเราไปบ้านเพื่อนก็ดีบ้านพี่น้องก็ดี หรือว่าบ้านคนรู้จักก็ดีสังเกตว่า บ้านไหนนะที่คนเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยู่บ้านมีบ้านจริงครับผมบ้านสวยงามบ้านสะอาดสะอ้านแต่เจ้าของบ้านจริงๆนะไม่ค่อยอยู่บ้านครับ เจ้าของบ้านจะมาอยู่บ้านสักพักหนึ่งสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงไม่เกินสามชั่วโมงก็จะหนีออกบ้านไปอีกละชอบคือใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกบ้านเป็นหลักพูดง่ายๆ ใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกบ้านเป็นหลัก มาถึงบ้านอยู่ปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ ตอนเย็นก็หาเรื่องออกบ้านอีกละ นะฮะ ลักษณะนี้นะครับลองไปสังเกตดูที่ห้องน้ำของบ้านหลังนั้นนะครับผม ลองไปสังเกตดูที่ ห้องน้ำของบ้านหลังนั้นฮะ ว่าประตูหน้าบ้านนะครับมาประตูหน้าบ้านประตูห้องน้ำตรงกันหรือเปล่า อันนี้หัวใจหลักเลยนะครับผมอันนี้หัวใจหลักเลยนะ สังเกตว่าบ้านไหนที่คนไม่ค่อยอยู่กับบ้านน่ะบ้านไหนคนที่ไม่อยู่บ้านอยู่บ้านไม่ติดนะ ลองไปสังเกตว่า ประตูหน้าบ้าน ประตูรั้ว ประตูห้องน้ำสามประตูเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า อ่า หรือว่า บ้านสมัยใหม่จะมีเพียงแค่สองประตูคือประตูบ้านกับประตูห้องน้ำนะครับผมประตูรั้วจะไม่มีบ้านสมัยใหม่นะฮะ สังเกตว่าประตู หน้าบ้านกับประตูห้องน้ำตรงกันหรือเปล่า ถ้าตรงกันเสร็จนะครับสังแล้วเดินเข้าไปในห้องน้ำดูนะครับผมว่าชักโครก ชักโครกนะที่เรานั่งนะครับผมหันหน้าออกหน้าบ้านหรือเปล่า ถ้ามีลักษณะแบบนี้ อย่างที่ผมพูดนะครับคนในบ้านเนี่ยอยู่ไม่ติดบ้านครับผมโดยเฉพาะ หัวหน้าบ้านหัวหน้าหรือว่า เจ้าของบ้านเนี่ยจะอยู่ไม่ค่อยติด อย่างสามีภรรยานะครับอยู่ด้วยกันใช่ป่ะครับผมสามีเป็นเจ้าบ้านหรือว่าเป็นเจ้าของบ้านนะครับ ลักษณะดังกล่าวที่ผมพูดมานะฮะประตูหน้าบ้านประตูห้องน้ำชักโครก ตรงกันนะครับผม สามอย่างเนี่ยตรงกันเวลานั่งชักโครกเนี่ยเวลาเปิดประตูเนี่ยจะเห็นออกไปถึงข้างนอกบ้านเลยเนี่ยลักษณะแบบนี้จะส่งผลให้สามี ออกบ้านเป็นประจำครับ ออกบ้านเป็นประจำ อยู่บ้านนิดหน่อยก็จะหาเรื่องออกบ้านละ ทำให้ภรรยาเนี่ยระแวงขี้สงสัย เนี่ยผลที่ตามมานะครับ ใครมีลักษณะบ้านแบบนี้ให้รีบไปแก้เลยนะครับผม ให้รีบไปแก้ เพราะว่าเจ้าของบ้าน ชอบออกไปอยู่ข้างนอกบ้าน ชอบออกไป เสวนาข้างนอกบ้านชอบทำตัวเป็นเพลย์บอยครับพูดง่ายๆ แล้ววิธีแก้นะครับ ให้ไปแก้ตรงห้องน้ำครับผมให้ไปแก้ตรงห้องน้ำ ไม่ต้องแก้ประตูหน้าบ้านนะครับผม เพราะจุดที่มันเสียมันเสียที่ห้องน้ำครับไม่ได้เสียที่ประตูหน้าบ้าน อ้าวสวัสดีครับ ถ้าใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้ว บ้านสมัยใหม่นะครับผมคือพื้นที่มันจำกัดนะครับแต่ถ้าเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา เพราะบ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะวาง ห้องน้ำกับห้องนอนเนี่ย ให้หลบกับประตูประตูทางเข้า บ้านจัดสรรส่วนใหญ่นะ เพราะบ้านจัดสรรจะมีสถาปนิกที่เขาออกแบบมาอยู่แต่ถ้าเป็นบ้านที่ชาวบ้านออกแบบเองหรือว่าเป็นบ้านที่มีพื้นที่เฉพาะเนี่ยพื้นที่มันแคบพื้นที่มันจำกัดนะการวางห้องน้ำห้องนอนและก็ห้องครัวเนี่ยมันจะ มันจะขยับยากใช่เปล่าครับมันจะ แล้วมันจะเจอบ้านแบบเนี้ยบ้านอย่างที่ผมว่าเนี่ย ลักษณะบ้านของ ลักษณะของประตูบ้านประตูหน้าบ้านประตูห้องน้ำตรงกันนะครับ ประตู หน้าบ้านประตูห้องน้ำตรงกันแล้ว ห้องชักโครกในห้องน้ำตรงกับประตูแล้วหันหน้าออกนอกบ้านเนี่ยอันนี้คือส่งผลร้ายเลยนะครับ ส่งผลร้ายส่งผลร้ายถึงเจ้าของบ้านโดยตรง นะส่งผลร้ายถึงเจ้าของบ้านโดยตรง อุปนิสัยใจอุปนิสัยของเจ้าของบ้านที่อยู่บ้านหลังเนี้ย ชอบออกไปข้างนอกชอบไปสังสรรค์เฮฮาอยู่ข้างนอก ชอบไปจ๊ะจ๋าอยู่ข้างนอกนะฮะตกเย็นมาจะหาเรื่องออกบ้านแล้วครับ เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านหรือว่าหัวหน้าบ้านฮะ จะไม่ค่อยอยู่กับบ้านเย็นมาก็จะหาเรื่องออกบ้านให้ให้ได้ครับ ถ้าไม่ได้ออกไปกริ้งกรังดิ้งดังก็จะออกไปเพื่อไปเสวนากับคนอื่น อ่าส่งผลให้ภรรยาเนี่ยจะขี้ระแวงขี้สงสัย ตามมาด้วยภรรยานะครับขี้ระแวงขี้สงสัยเพราะฉะนั้นถ้ารู้สังเกตดูถ้าใครมาชมคลิปนี้หรือว่าใครมาดูวิดีโอนี้ดูไลฟ์นี้เสร็จนะครับให้กลับไปดูที่บ้านนะครับให้กลับไปดูที่บ้านว่าบ้านของตัวเองนะมีลักษณะแบบนี้หรือเปล่าอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าถ้าพูดเสร็จแล้วลองสังเกตดูว่าเจ้าของบ้านมีอุปนิสัยเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าถ้าอยากจะเปลี่ยนอุปนิสัยเขาให้ไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนนิสัยของสามีเนี่ยให้ไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำนะครับ ไม่ให้ไม่ให้ออกไปจิจ๋าจ๊ะจ๋าข้างนอกนะให้ไปเปลี่ยนที่ห้องน้ำไม่ให้ไปแก้ไขที่ห้องน้ำประตูหน้าบ้านไม่เกี่ยวนะครับ ประตูห้องน้ำไม่เกี่ยวแต่ไปเกี่ยวในตัวห้องน้ำในตัวชักโครกในตัวในตัวส่วนของ ห้องน้ำโดยตรงนะครับให้ไปแก้ไขให้รีบไปแก้ไขถ้ารีบแค่แก้ไขเสร็จแล้วอุปนิสัยใจคอหรือว่าอุปนิสัยที่การออกไปข้างนอกเนี่ยจะเปลี่ยนไปจะเริ่ม เจ้าของบ้านเนี่ยจะเริ่มอยู่บ้านติดบ้านจะเริ่มอ อยู่บ้านนานขึ้นนะ นะครับผมลักษณะของห้องน้ำนะห้องน้ำเนี่ยก็เป็น ถ้าพูดไปแล้วนะครับห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าใช้เป็น เป็นห้องที่เชิดหน้าชูตาครับผมใครจะดูได้เลยว่าบ้านหลังนั้น เป็นระเบียบหรือไม่เป็นระเบียบสะอาดหรือไม่สะอาดนะให้ไปสังเกตที่ห้องน้ำนะครับไม่ใช่ว่าห้อง ไม่ใช่ว่าห้องนั่งเล่นนะครับผม ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าบ้านหลังไหนเนี่ยมีอุปนิสัยใจคอมีอุปนิสัยเจ้าของบ้านยังไงให้ไปดูที่ห้องน้ำว่าเจ้าของบ้านนะถ้าถ้าในห้องน้ำเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะแสดงว่าเจ้าของบ้านนะเขาเป็นคนเนี้ยบคนระเบียบอ่า คน มีเขาเรียกว่าอะไร ความเป็นระเบียบความเรียบร้อย ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องที่เชิดหน้าชูตานะครับแต่คนไม่ค่อยสนใจคนจะไม่ค่อยเข้าใจคนจะสนใจเป็นห้องนั่งเล่นเผื่อแขกมาให้ไปนั่งห้องนั่งเล่นก่อนเงี้ย เหมือนว่าห้องนั่งเล่นนี่เป็นด่านหน้าด่านสองนี่จะเป็นห้องน้ำถ้ามานั่งเล่นแป๊บๆแล้วก็กินน้ำกินท่าเสร็จจะเดินเข้าห้องน้ำแต่ห้องน้ำจริงๆแล้วห้องน้ำเป็นห้องที่สำคัญนะครับเป็นห้องที่ใช้เชิดหน้าชูตาของของบ้านหลังนั้นเลย และห้องน้ำ บ่งบอกอะไร หลายๆอย่างเลยครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ อ่าอุ๊บส์ย ยังอยู่ไหมครับผม พอดีมีเมส เข้ามาผมก็เลย ยังอยู่ไหมครับขอโทษนะครับไม่รู้ว่าไลฟ์นี้ตัดหรือยังเดี๋ยวผมขอดูแป๊บเดียวนะครับ อ่า แป๊บเดียวนะครับอ่ายังอยู่นะครับผม พอดีสองทุ่มครึ่งของผมจะต้องมีติด อีกครับผมอ่าสองทุ่มครึ่งอ่ายังอยู่นะครับผมขอโทษทีนะครับพอดีมีเมสเสจเข้ามาแล้วก็มีคนเข้ามาถามด้วย อย่างเมื่อตอนกลางวันเนี่ย อ่าที่ที่อเมริกาเขาก็มาถาม ที่อเมริกาเขาก็มาถามเขาส่งเมสเสจมา แล้วก็โต้ตอบกันนะฮะโต้ตอบกันครับเดี๋ยวนี้โลกมันไร้พรมแดนจริงๆครับโลกมันไร้พรมแดนจริงๆเราสามารถโต้ตอบกันได้สบายๆเดี๋ยวนี้ฮะ แล้วก็ บ้านที่ดีนะครับผมบ้านที่ดีนะควรมีควรสะอาดสะอ้านนะครับ เป็นหัวใจหลักของฮวงจุ้ยเลยครับผม ความสะอาดนะเป็นหัวใจหลักของฮวงจุ้ยเลยนะครับผมความสะอาดความเป็นระเบียบความเรียบร้อยเนี่ย เป็นหัวใจหลัก เพราะว่าจะส่งผลถึงสุขภาพโดยตรง เดี๋ยว ไลฟ์หน้าผมจะมาบอกเกี่ยวกับว่า คนในบ้านขี้อายโดยเฉพาะลูกสาว สังเกตนะครับผมสังเกตนะครับ ใครที่มีลูกสาวสังเกตว่าคนในบ้านขี้อายโดยเฉพาะลูกสาวเนี่ยถ้าเป็นขี้อายแบบนี้เราไปแก้ไขตรงไหนนะครับ อ่า short note ไว้เลยนะครับเดี๋ยวไลฟ์หน้าผมจะมาบอกว่า ในหัวข้อของบ้านไหนที่มีลูกสาวแต่ลูกสาวเนี่ยไม่กล้าพูดไม่กล้าเจอหน้ากับคนแปลกหน้าไม่กล้าเป็นคนขี้อายเก็บเนื้อเก็บตัวอย่างเงี้ยครับผมไม่ยอมพบปะผู้คนเงี้ยเก็บเนื้อเก็บตัวซ่อนเร้นเนี่ยแบบเนี้ย ผมจะมีวิธีสังผมจะมีวิธี บอกให้คุณไปแก้ตรงไหนเพื่อว่าจะส่งผลถึงลูกสาวโดยตรง แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกสาวนะก็จะส่งผลถึง ลูก สมมุติว่ามีลูกสามคนนะครับผมอ่าสมมติว่าลูกมีลูกสามคนลูกคนสุดท้ายเนี่ยจะขี้อาย นะบ้านหลังนั้นลูกสุดท้ายจะขี้อายโดยเฉพาะถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยจะขี้อายมาก ถ้ามีลูกสองคนก็คนที่สองเนี่ยจะขี้อาย อ่า ให้ถ้าสังเกตว่าลูกเป็นคนขี้อายเนี่ย แล้วไปแก้จุดนี้นะครับถ้าไปแก้จุดเนี้ย รับรองว่าหายแต่ต้องเป็นไลฟ์หน้านะครับผม ต้องเป็นไลฟ์หน้าจะบอกมาจะบอกว่าสาเหตุมันมาจากตรงไหนจุดที่ ลูกสาวเป็นคนขี้อายเนี่ย เราต้องไปแก้ตรงไหนให้หายขี้อาย แต่ในไลฟ์นี้ที่คนที่เข้ามาใหม่นะครับผมโทษทีนะครับในไลฟ์นี้นะครับผมเกี่ยวกับว่า ไลฟ์ที่ผมไลฟ์ตอนเนี้ยเกี่ยวกับว่าคนในบ้านน่ะชอบหนีเที่ยวชอบออกไปเที่ยวข้างนอกน่ะให้เราไปแก้ตรงไหนนะ เห็นไหมครับ ไลฟ์นี้เกี่ยวกับเจ้าของบ้านโดยตรงเกี่ยวกับผู้นำ บ้านโดยตรงสามีโดยตรง ไลฟ์นี้เกี่ยวกับว่า คนที่อยู่ในบ้านน่ะที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยชอบหนีเที่ยวออกออกเที่ยวบ่อยอยู่ไม่ติดบ้านน่ะ อยู่บ้านเสร็จแล้วก็ต้องออกอยู่แป๊บก็ต้องออกเนี่ย ให้ไปแก้อย่างที่ผมพูดนะครับตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ต้นเลยครับผมตั้งแต่ เพราะวันนี้ผมมาถึงผมผมพูดเร็วไปเร็วครับวันนี้เพราะว่ามีเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะ ไม่เหมือนทุกๆไลฟ์นะครับทุกๆไลฟ์ผมก็มาประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงตลอดคือจะยืนพื้นที่หนึ่งชั่วโมงแต่ด้วยเวลาวันนี้มีจำกัดเลยมาไม่ต้องเสวนาอะไรกันมากมาถึงให้ข้อมูลไปจริงๆให้ข้อมูลตรงๆไปเลยครับ ถ้าใครรู้แล้วนะครับใครรู้แล้วรีบไปแก้ไขโดยด่วนเลยนะครับผมถ้าปล่อยเนิ่นนานไปนะปัญหามันเรื้อรังมันจะยาวขึ้นปัญหาสะสมจะเพิ่มขึ้น จากออกบ้านบ่อยกลายเป็นไม่เข้าบ้านนะครับ จากที่สามีไม่ค่อยชอบอยู่ติดบ้านใช่เปล่าครับผมอ่าสามีไม่ค่อยชอบอยู่ติดบ้านเข้ามาถึงบ้านตอนเย็นก็จะหาเรื่องออกจากบ้านหาเรื่องไปเสวนาข้างนอกบ้านหาเรื่องไปดื่มข้างนอกบ้านหาเรื่องไปเที่ยวข้างนอกบ้าน อ่าอันนี้ผมบอกแล้วสาเหตุมันอยู่ตรงไหนเมื่อรู้สาเหตุให้แล้วให้รีบไปแก้ไขในสาในต้นตอที่มันเกิดขึ้นนะต้นตอที่มันเกิดขึ้นที่ผมบอกตั้งแต่ ห้านาทีแรกที่ไลฟ์เข้ามาเนี่ยครับผม ให้แก้ไขตัวจุดนี้เสียถ้าไม่แก้ไขปล่อยเนิ่นนานไปนะครับสามีของท่าน จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยอยู่ติดบ้านจะออกจากบ้านแล้วจริงๆนะ ถ้าเวลามันเนิ่นนานสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนมองข้ามถ้ากลับไปแก้ไขแล้วมันจะดีขึ้นดีทั้งคุณดีทั้งครอบครัวครับผม วันนี้ผมก็จะเอาประมาณนี้ก่อนเนาะ อ่าวันนี้ก็จะเอาประมาณนี้ก่อน ส่วนไลฟ์หน้าอย่าลืมนะครับ ว่าบ้านไหนที่มีลูกสาวลูกสาวเป็นคนขี้อายลูกสาวเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวลูกสาวเป็นคน หมักหมม หมักอยู่แต่ในห้องอ่ะชอบอยู่แต่ในห้องไม่ชอบเจอผู้คนอ่ะจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรมาฟังกันไลฟ์หน้านะครับ ไลฟ์นี้ต้องกล่าวคำว่า bye bye ไปก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสองทุ่ม ผมก็จะต้องมี งานต่ออีกขอโทษนะครับที่มาเร็วไปเร็วนะครับสวัสดีครับ